อ้าวคุณผู้ชมคะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งกิจกรรมนะคะน่ารักมากงานนี้นะคะไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าเป็นงาน
ครับ
meeting ของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์อ๋อมอรรคพันธ์นี่โอ้โหเขารักแฟนคลับมากๆ
ครับ เขาบอกไม่ได้จัดปีแรกแล้ว
แฟนคลับก็รักมากๆต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็ชื่องานเนี่ยยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
หลายปีแล้วนะฮะ โอ้โหชื่อดีมาก
อืมอย่ารอช้าไปดูบรรยากาศดีกว่านะคะ
ครับ
สำหรับงานนี้นะคะโอ้โหแฟนคลับคุณอ๋อมนะแท็กไอ
โอ้
จี มาให้ดิฉันดูรูปตลอดตลอดตลอดปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่หกแล้ว
เออ นี่งานโอท็อปประจำจังหวัดหรือเปล่าเนี่ยคนทำไมเยอะอย่างนั้น
มากันเป็นทีมจริงๆแต่ปีนี้รู้สึกว่าคึกคักกว่าทุกปีนะคะคนเยอะจริงๆพี่หอยมาร่วมงานกันกว่าสองร้อยคนนะคะแล้วมากันเป็นทีมเดียวกันดูสิเสื้อสีน้ำเงินเหมือนกันแล้วมาจากทุกภาคทั่วไทยและไม่พอ
ครับ อืม อ่า แล้วเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นมีป้ายไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะฮะ
ภาษาจีนค่ะนี่ฮาวมาจากเมืองจีนโอ้ชาวจีนมาเกือบยี่สิบคนนะ
อ๋อ โอ้โหอาม่า
นิวซีแลนด์ก็มาเหมือนกัน
นิวซีแลนด์ด้วย
ทุกรุ่นมาหมดเลยค่ะแล้วอ๋อมนี่พิเศษจัดให้แบบถ่ายรูปใกล้ชิดทีละคนบอกเลย
นี่เข้าไปในงานกันดีกว่านะครับอืมเข้าไปในงานกันก็มีเกมสนุกสนุกแบบเกมทายประโยคจากละครนะฮะเรียกว่าประโยคไหนมาแฟนคลับตัวจริงตอบได้เลยไม่มีพลาดนะฮะ
นี่ เก่งอ่ะ
รู้ถึงขั้นว่าประโยคนั้นใครเล่นกับใครด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละนี่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
นี่ฮะเกมใบ้คำนะฮะคุณอ๋อมเป็นคนใบ้แล้วก็แฟนคลับเป็นคนทายคุณดูความเต็มที่นะฮะ
โอ้โห เขาจะทุ่มเทมากแต่น้องอ๋อม
ทุ่มเทเหลือเกินคำว่าเด็กอมมือคำว่าอะไรฮะ โอ้โหนะฮะเขาทุ่มเทมากนี่อมจะทั้งมืออยู่แล้วนะฮะไม่ใช่แค่นิ้วนะฮะโอ้โหนี่นี่เป็นภาพซึ้งๆนะครับก็เอาพวงมาลัยนะครับมากราบคุณแม่แล้วก็คุณป้าที่เคารพดูแล้วซึ้งมากแล้วก็อบอุ่นทั้งงานเลยนะครับทำเอาเจ้าของงานนี่กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเลยนะครับ
โอ้ อืม ดูสิ ค่ะ
โอ้โหนะฮะอย่างนี้ก็นี่นี่ดูความอวยพรนะครับ
สวัสดีครับแฟนๆสนามข่าวบันเทิงนะครับวันนี้ก็เป็นงาน meeting ของผมครั้งที่ หก ครับผมเย้ บรรยากาศสนุกมากๆ คนมาเยอะมากๆ เกมเยอะมากๆครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ตื้นตันแล้วมันก็หายเหนื่อยที่มีกำลังใจดีๆ เยอะแยะมากมายมาส่งให้เรามากขนาดนี้ครับ เต็มที่มากโดยเฉพาะเกมใบ้คำ
ใช่ครับ
โอ้โห ยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกครับ สนุกไหมครับอ่ะ
ดีใจสนุกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มีความสุขไปด้วย ขอบคุณบ้านคนรักอ๋อมด้วยนะคะ
มาจากเมืองจีนค่ะ
อยากค่ะอยากให้พี่ผมไปเมืองจีนบ่อยๆ我们爱พี่อ๋อมเย้
รักใคร รักใคร รักใคร
โอ้ยน่ารักจริงๆ
ไม่ เมื่อกี้นึกว่าอยู่ในงานเทศกาลสินค้าเซินเจิ้นนะครับเมื่อกี้มีการแบบ
มากันเยอะเลย
มากันเยอะเลยชาวจีนเขาบอกเอออยากให้คุณอ๋อมไปที่เมืองจีนบ่อยๆ
อ่าตอนนี้เนี่ยคุณอ๋อมก็มีถ่ายละครช่องเจ็ดอยู่หลายเรื่องเลยเดี๋ยวยังไงเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรเราก็นำมาให้ดูอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ